ออกมาเล่นรอบๆสำนักงานอ่ะอย่าเล่นข้างใน
มีแขนขาวด้วยนะ
แขนม่วงล้มแขนม่วงล้ม
มีตัวใหญ่มีตัวใหญ่
จุดเก็บรถจุดเก็บรถจุดเก็บรถ
เราอยู่ใกล้กันไว้เราอยู่ใกล้กันไว้เราอยู่ใกล้กันไว้ support เพื่อน
support อยู่ด้านบนค่ะ support อยู่ด้านบน
support อยู่ด้านบน
ผมขึ้นไม่ทันอ่ะผมอยู่ด้านล่าง
ด้าน ด้านขวาของสำนักงานค่ะตรงที่เก็บรถ
ชายอยู่ไหนชายอยู่ไหน
เอ้ยแขนม่วงล้มแขนม่วงล้มมาเห็นปะแขนม่วง
ไม่
ฟังนะมีแทรกนะแทรกตรง
ฟังนะฟังนะ อันนี้เขาบุกเราไม่ต้องดันออกไปไกลเราเล่นฐานเรา
ลานจอดฮอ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 
เขาหนีออกไปเราวิ่งกลับมาถ้าเขาหนีออกไปเราวิ่งกลับมา
มีตัวหลุดอยู่ตรงลานจอดฮอตัวนึงฮะ
เผื่อเขาล่อไป
เฮ้ยแขนพวกเก็บแล้วไปไหนวะ
ไม่รู้อ่ะมาสเตอร์ เห็นมาสเตอร์อุ้มอยู่นะเมื่อกี้
ไม่ต้องอุ้มเขาเลยนะไม่ต้องอุ้มเขาเลยฆ่าแล้วก็ปล่อย
ปล่อยเขาปล่อยเขาเราเล่นตรง
ลานฮอฮะลานฮอสองตัว สามแล้วสามแล้ว
ยาเขาหมดโอ้โห ไม่ทันได้ตั้งตัวเลย
เอาคืนไงเขาเอาคืน
ใครล้มตะโกนดังๆนะ โอ้ยใจเย็น จะได้เป็นผู้ครอง
อยู่ข้างหลังปลาสลิปปี้คนนึงระวังนะระวัง
ว้า
แขน
ม่วงสลิปปี้หน้าสำนักงานได้ปะ
แขนม่วงอยู่บนหลังคาสำนักงานค่ะ
มีคนตกตายเว้ย
มีเพื่อนเราสลบคนนึงมาแต่ว่า
กลับมากลับมากลับมา เฮ้ยไอพวกหน้าสำนักงานน่ะระวังมันมีตัววิ่งออกจากสำนักงานอยู่
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังมีคนสลบ
เฮ้ยใครได้ออกมาทางเสาอากาศไอ้หม้อแปลงเล็กๆด้าน
เดี๋ยวผมยิบเองเดี๋ยวผมยิบเอง
เออเนี่ยตรงไปมันจะเจอแขนแดงตัว
ลานจอดฮอลานจอด
แล้วไอตัวที่บินขึ้นปะ
เออใช่
ฮอลานจอดฮอช่วยหน่อย
จอดฮอฮะช่วยหน่อยค่ะเพื่อนโดนลุมฮะ
เดี๋ยวไป
เพื่อนโดนลุมสองตัวสองตัว
ลานจอดฮอเยอะมาก
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่กินยาไป
ปั๊มยาปั๊มยาก่อนปั๊มยา
ปั๊มยาอยู่
ยาผมจะขึ้นไม่ทันแล้วยาผมจะขึ้นไม่ทันแล้ว
ยาไปกินยาไป
วิ่งฉี่ออกมากันใครล้มแล้ว
ใครรู้ตัวไม่ไหวออกมาขึ้นไม่กวาด
ปีศาจวิ่งอย่างไว
เล่นใกล้ๆกันเล่นใกล้ๆกัน
เล่นใกล้กันไว้เล่นใกล้กันไว้
เพื่อนโดนกันให้เพื่อนด้วยนะเผื่อเพื่อนล้มวิ่งกันให้เพื่อน
แต่เมื่อกี้มีเพื่อนคนนึงโดนอุ้มไปอ่ะ
เพื่อนโดนอุ้ม
ตัวใหญ่
เพื่อนโดนอุ้มไปเพื่อนโดนอุ้มไป
เกี้ยวออกมาน้องเกี้ยวไอ้ชี้เกี้ยว
ตัวใหญ่
อุ้มแถวเนิน
ที่ข้างหน้าสำนักงานอ่ะ สามตัวเลยยืนกองกันอ่ะ
เล่นกันเป็นกลุ่มพอเล่นกันเป็นกลุ่มถ่ายรูปถ่ายรูป
สติ๊กไว้สติ๊กไว้สติ๊กไว้สติ๊กใกล้ๆกันอย่าใกล้อย่าใกล้กันเยอะอย่าใกล้กันเยอะค่อยๆค่อย
แต่ระวังสองตัว
ไปกำลังไปกำลังไป แต่ก่อนช่วยแต่ก่อนช่วยแต่ก่อน
ช่วยอะไรกันช่วยตัวเองไม่เป็นไร
เราไม่ต้องอุ้มเขานะเราเอาแค่แบบให้เขาอยู่ในระยะที่ช่วยกันได้อะ
เพื่อนเราไป
<laughs>
ไหนจ้าน้องสาว
ถอยมาถอยมาถอยมา
อุ้มเพื่อนอุ้มเพื่อนไปตรงข้างๆสำนักงานตรงลานจอดฮอ
สองฮอ
ที่จอดฮอ
เตอร์ขาหนูหัวแตกอีกแล้วอุ้มเราอุ้มกลับมาเลยใช่ไหม
แขนม่วงลงแขนม่วงลง
เพื่อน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 เอาเพื่อนเอาเพื่อนเพื่อน
เพื่อนโดนอุ้มไปตรงลานจอดฮอไปข้างหน้าแล้วข้างหน้าแล้ว
ลานจอดฮอลานจอดฮอ
ลุงไล่ชุบหน่อยลุงไล่ชุบหน่อย
อย่าดับ
ไม่ปล่อย
ไล่ชุบหน่อย
นักอุ้มไม่ปล่อยเลยนักอุ้มวิ่ง
ต้องไม่ปล่อยอุ้มเท้าเหมือนกันอุ้มเท้าเหมือนกัน
คืนอุ้มคืน โรเลียล้มโรเลียเจ็บกันกับโรเลียหน่อย
ป่า
อุ้มโรเลียเธอเอาไม่ตายเอาไม่ตายโอเค
ผมก่อน
ข้างหน้าข้างหน้าชาโดชื่อชาโดนลุมชาโดนลุม
เผาศพเพื่อหน้าทางอ่ะ ไปลง
แขนแดงหนึ่ง
ไปไม่ได้อ่ะ
ให้ไปรับบอกได้ฮะเดี๋ยวไปรับฮะ
ไปข้างหน้าเราไปอุ้มไม่ได้แต่ไม่ปล่อย
ให้มันลงไปอุ้มไม่ได้อ่ะ
ใช่เขาไม่ยอมไปถึงเลยอ่ะ รอบไป
ลงไปอุ้มยังไงดีอ่ะน่ะตรงนั้นอ่ะ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ข้างหน้าค่ะเข้าเลยอ่ะ
ทางเข้าสำนักงานใช่ไหม
ใช่ใช่ลงไปอุ้มไม่ได้เลย
ทุกคนกลับมาสำนักงานให้หมดที่กระจายออกไปกลับมาให้หมดมาข้างหน้าสำนักงานให้หมด
ลุงไล่ชุบหน่อยลุง
แป๊บนึงแป๊บนึง
ทุกคนมาเอาข้างหน้าสำนักงานให้หมดยึดหน้าสำนักงานคืนยึดหน้าสำนักงานคืน
ระวังระวังระวังข้างหลัง
มันมีสลีปนะมีสลีปนะมีสลีป
ยึดหน้าสำนักงานคืน
ม่วงแขนม่วงมาเตอร์ข้างหลัง
อุ้มไปหนึ่ง
ช่วยชาก่อน
ช่วยชาก่อนแป๊บนึง
ผมอุ้มศพมาไว้ข้างในนะ เพื่อน
เออเป็งหรือเปล่าโดนอ่ะ
โดนอยู่สามนะหน้าสำนักงาน
เป็งโดนสามเลยข้างๆ
โดนอยู่สามเหมือนกัน
โดนหนัก
แขนขาวอยู่ตรงลานทอนะแขนขาวตรงลานทอ ระวังนะระวังนะ
มายึดหน้าสำนักงานคืนกลับมาให้หมด
กลับมาแล้วน้ำยาหมดแล้วอ่ะน้ำยาหมดแล้ว
พี่ชาวที่
เอาวะเอาวะ
ตรงข้ามต้นมะพร้าวเลย
ที่ต้องรอตรงนี้นะ
ผมไม่ไหวแล้ว
ใครอยู่ไหนอ่ะ
ผมไม่ไหวแล้วทางเข่าเลยครับ
เข้าใช่ไหมเข้าทางเข้า
เล่นทางเข้าเล่นทางเข้าเล่นทางเข้า
เข้าทางเข้าโดนลุม
เราต้องยึดคืน
ก้าวเดียวก้าวเดียว
ไปก่อนเดี๋ยวเพื่อนข้างนอกก่อน
ข้างหน้าข้างหน้า
เข้าหลับทางเข้าหลับทางเข้าหลับ
ฉันหมดแล้ว
ทางเข้าหลับทางเข้าหลับ
โอเคโอเค
ใครให้ชกไหมใครให้ชกไหม
อุ้ม อุ้มอุ้มมันเข้าไปไว้ข้างในอุ้มมันเข้าไปไว้ข้างในเลยตัวไหนตัวไหนตัวไหนสลบอุ้มมันเข้าไปไว้ข้างใน ลุงลุงลุงฟังผมลุงเข้าไปใช้เวทชูปู่ข้างในที
โอเคไปไปกันเราไปกันเราไป
อุ้มอุ้มอุ้มมันเข้าไปข้างใน
อุ้มอยู่
แล้วชุบแล้วแบบชุบแล้ว
เบบช่วยอยู่เบบช่วยอยู่
ไอตัวเฮ้อเมื่อกี้นะมึงอย่ามึงเสียงมึงอย่าหายนะกัดมึงอย่าตกนะกูบอกก่อนนะ
มีคนรับมีคนรับมีคนรับหลับอยู่ข้างหน้าหลับอยู่ข้างหน้า
ในสำนักงานระวัง
เสียงมึงอย่าหายกันนะเสียงมึงอย่าหายกันนะ
มีคนเข้าไปในสำนักงานมีคนเข้าไปในสำนัก
เอามา
จะเข้าไปในสำนักงาน
แขนม่วงแขนม่วง
ม่วงกับม่วงไล่ออกมา
แขนม่วงไปข้างหลังไปข้างหลังแล้วหลังสำนักงาน
ตามอยู่ฉันวิ่งตามอยู่ฉันวิ่งตามอยู่
มาข้างหลังแล้วนะมาข้างหลังแล้ว
มันวิ่งไปฝั่งหลังสำนักงานตัวหนึ่ง
ไม่ใช่แขน
ไปไหนหมดวะไปไหนกันหมดแล้วไปไหนกันหมดแล้ว
หลังสำนักงานลุง
แขนแดงแขนแดงข้างแล้วข้างตู้ไฟตู้ไฟ
ฟังโฟกัสรีเพื่อนโฟกัสรีเพื่อน
เพื่อนรีหมดแล้วเพื่อนรีหมดแล้ว
แซไปปั๊มมีตัวหนึ่งแซไปปั๊ม
ใครหายไหม
รีให้ชัวร์นะรีให้ชัวร์
เราอ่ะเราอุ้มเราอุ้ม
เฮ้ยไอลิลลี่สลบอยู่นะหาหน่อย
พี่ลี่เหรอพี่ลี่ใช่ไหม
กำลังรีบหาย
ผมเห็นอุ้มไอเกี้ยวก็หาย
หาหน่อยหาหน่อย
เขาอุ้มไปหรือเปล่า
เหมือนได้ยินเสียงว่าโดนอุ้มโดนอุ้มเลยสักอย่างนี่แหละแล้วก็แต่ไม่รู้ใครบ้าง
ใครก็ได้วิ่งตามมาหน่อยวิ่งตามมาหน่อยบินตามมาคนนึงบินตามนี้มาคนนึง
แต่ผมเบิกแป๊บนึงผมเบิกแป๊บนึง
ไหนขอพิกัดขอพิกัด
หน้าบ้านไฟบินมาทางหน้าบ้านไฟแถวแถวป้ายสีป้ายหัวใจ
ตรง
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วตัวแค่กับลิลลี่แล้วบานาน่าด้วย
โอเคครับ
ไอเกี้ยวล่ะไอเกี้ยวอ่ะ
เกี้ยวไม่เจอเกี้ยวไม่เจอเกี้ยวไม่เจอ
วิ่งหาดิวิ่งหาดิ
ตรงไหน
ตาดูดิทูใครผมเบิกก่อนได้ไหมอ่ะ
ร้านเสื้อใกล้ๆอ่ะ
ยังฟัง
ร้านเสื้อเหรอ
ไม่ของกูนะของกู
9289อะไรเจอ
ไม่จะเข็นออกเฉยๆพี่มันเบิกไม่ได้
เดียวเอาไว้ที่สำนักงานเลย
หายไปละลงน้ำไปละ
ได้ครับ
เฮ้ย
ใช่ไหม
ศพปีศาจอยู่
ไหนให้ไปช่วย
ร้านเสื้อหมดแล้วใช่ไหมคะ
ศพปีศาจใครจะอุ้มไว้หน่อยครับ
ฟังครับใครที่มีปีศาจอยู่กลับมาที่สำนักงานแล้วก็รวมถ่ายรูป
อย่างนี้มันอุ้มกักศพนะมาเตอร์ผมว่าโดนอุ้มจน
ผมจะเอาไว้ห้องแรกนะ
ก่อนจะเช้าเนี่ยมันเพิ่งมาผมตรงเนี้ย
ลุงลุงนาลีมาไล่มาชุบเขาแล้วก็ปล่อยไปเลย
ไม่ได้เลย
แล้วก็ดูรอบๆไปด้วย
เลปัสอะเลปัสหายหลอดเลือดยังไม่เด้งขึ้นมาเลย
โอเค
ไอเกียวฟ้ากับเลปัสหายตอนนี้
โอเคเหลือ2คนเนาะ
ไอเกียวกับเลปัสแล้วตอนนี้ลิลลี่วาแคนบานาน่ากู้มาแล้ว
โอเคครับเหลือเลปัสกับเกียว
ขอบคุณครับลุง
แล้วเมลเมื่อกี้เมลทำไมเธอ
ที่ห้องพยาบาลครับ
โอเค
อยู่ห้องพยาบาลครับ
ทำไมเมื่อกี้เลือดบีบอมหายไปอ่ะ
ไอเกียวฟื้นละ
ไอเลือดรูบี้ก็หายไปอ่ะ ออกเตี้ย
รูบี้ออกรูบี้ออกรูบี้ออก
พี่เลปัดหายไปเลปัด
หาเกียวเจอยังหาเกียวเจอยัง
ขาวครีมครีม
ไอเกียวฟื้นแล้ว
ขาวครีมครีมเลยปัดอ่ะ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ตรงไหน
อ่าใช่ใช่น่าจะใช่แหละ
โอเคเนี่ยจะได้เนี่ยเลปัดเลปัดมาไว้ข้างในไว้ข้างใน
ลุงมาชุบสำนักงานห้องแรกเลยครับไอ้
กำลังไปกันไป
ให้มันเตอร์เบบ
ไล่ทีเจอแต่เคสลงน้ำหนีตลอดเลย
ฮัลโหล
ที่นี่
รอบหน้านะครับ ขอเลยฆ่าได้อุ้มติดตีมาเลย
เยอะมากเยอะไม่ไหวอ่ะ
ที่เราแพ้ตรงเราเนี่ยแหละ
ใช่เราแพ้เรา
ไม่ได้
เราเมื่อกี้ที่พลาดเพราะมันอุ้มเราติดตีน
ขอเปิดวงนะกูโดนเพื่อนกูโดน
ตอนอุ้มไปเลยใช่ไหม
โอ้โห อุ้มไปลาก
อุ้มด้วยตอนแรก
ไป
ไม่คือ
โดนอุ้มมุดดินด้วยอ่ะ
ไม่กูเห็นว่ามึงโดนอุ้ม
ใช่เฮีย
อันนี้คือที่กูบอกว่าไม่ให้อุ้มอ่ะเพราะว่าเราทดแทนจากเมื่อกี้ที่เราไปอุ้มเขาไง
เข้าใจ
กูเลยโอเคงั้นรอบเนี้ยยอมให้เขาไปก่อน
ใช่
โอเคเข้าใจที่กูสื่อป่ะ
เข้าใจ
โอเคตามนั้นเลย
อันนี้ก็ขนาดยอมแล้วนะเนี่ย
ถ้ากับว่าตอนเนี้ยคือหนึ่งหลังจากนี้คือเล่นเต็มที่แบบอุ้มก็คืออุ้มแค่นั้นแหละ
ได้
หน้าอุ้มเลย
กูเติมของแป๊บ
ทีมสอบสวนสองคนมาห้องหนึ่ง
ฉันจะไม่ปล่อยมัน
สอบสวนครับสอบสวน
สอบสวนครับไปห้องหนึ่งกับห้องสองครับสอบสวนหน่อย
เธอเอฟโฟเขาสอบสวนเลยค่ะ
คนนึงนะ
สาวเอฟโฟสอบสวนเลยครับไป
ผมว่าเขาขำค้างแน่เลยอ่ะ
ย่อขำ
ฝากถ่ายรูปลงเช็คไอ้นี่ด้วย
ถ่ายมาแล้วเดี๋ยวลงให้
เธออยู่ห้องนี้เลยห้องแรก
เอฟโฟสอบสวน
หน้ากากคุกกี้หน้ากากคุกกี้รันกับหน้ากากดิสโก้สีดำเรียบร้อยลงให้แล้วครับลงชื่อเลย
แต่ชวนเข้าตี้มาดีๆเมื่อกี้ตัวมันบั๊กอะ
กระเป๋าครับ
295ครับ
รอบนี้บอกเลยของเต็มกราฟถ้าไม่โดนสลีปก็หยุดกูไม่อยู่
มีความแค้นละจริง
เฮ้ยมัน
แย่ว่าว
มันให้รหัสคุกกี้อะไรของมันก็ไม่รู้
ไม่เราไม่ได้แขน
ไม่แค้น
หลังจากนี้อันนี้ฝั่งนั้นเขารับรู้ละอันนี้ไม่ต้อง
ห้องหนึ่งเรียบร้อยแล้วค่ะมาทำ
ไม่อุ้มแช่ใช่ไหม
ไม่อุ้มแช่ไม่อุ้มแช่
สรุปไม่ได้อุ้มแช่หรอครับเนี่ย
ไม่เราไม่ต้องอุ้มแช่เขา
ตรงเขาตายอ่ะ
นะอันนี้บอกแล้วด่าไปแล้วเรียบร้อย
ยัง
ถ่ายหมดแล้วค่ะ
แล้วก็ไอ้เรื่องที่มุดดินว่าแค้นกูก็ด่าไปเรียบร้อยเหมือนกัน
ลุงเขาตาย
เข้าไปเลยค่ะเรียบร้อย
ห้องหนึ่งเคลียร์
จริงๆไม่ต้องก็ได้นะมาสเตอร์ไอ้เรื่องอุ้มแช่เนี่ยเราก็ถามว่า